วันนี้ผมก็ได้ ปลูกหญ้าแพงโกล่าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือผมปลูกในตอนแบบตอนแล้งนะฮะจนช่วงประมาณ วันนี้วันที่14 มีนานะฮะ ก็คือว่า ผมอยากปลูกไว้ ผมอยากลองดู ถ้ามันไม่ได้ยังไงผมก็จะปลูกตอนที่ หน้าฝนอีกทีหนึ่งที่เขาบอกว่าเกิด แต่ผมก็อยากปลูกไว้ ถ้ามันไม่เกิดก็ไม่เป็นไรครับก็พันไม่กี่บาทครับ ก็ ไม่มีปัญหานะ นี่ครับ ปลูกแล้วก็เอาโรตารี่ปั่นลงไปนะครับ หญ้าเขาก็จะทิ้งลงไปเนี่ยครับ นี่ครับ ครับ อันนู้นโรงไก่ครับ นู้นโรงไก่อันนี้ก็ที่พักกระท่อมหลังน้อย แล้วก็คอกวัวคอกหมูของ พ่อกับแม่ผมที่เขาดูแลฟาร์มอยู่นะครับ ไก่ก็ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 1,000 กว่าตัวนะฮะ ก็ออกได้ เดือนละประมาณ200 โล แต่ว่าตอนนี้กิโลละ128นะครับ ตรงนี้ก็จะทำ โรงวัวนะ ตรงนี้ทำโรงวัว นะครับ ตรงนี้ก็ปลูกหญ้าไว้รอนะครับ ผมปลูกแพงโกล่านะฮะในนี้ครับ ปลูก รอหน้าฝนถ้ามันท่วมมาก็จะสูบน้ำออก แต่จริงๆคัน ตรงนี้มันเป็นทางรถวิ่งได้รอบหมดเลยนะ ครับ โรงไก่ นี่ไก่กำลังเข้านอนเสียงดังมาก ครับลองทำวัวต่อ ครับ แผนเกษียณอายุนะฮะเกษียณอายุวันทำงานตอนนี้ผมอายุประมาณ30ก็จะเกษียณอายุการทำงานก็ประมาณ35ครับ ครับ มีคนถามว่าเงินเดือนผม <laughs> เงินเดือนผม ก็คือ 80K หน่อยๆนะ 80K หน่อยๆแต่ว่าผมเป็นพนักงานสัญญาจ้าง แต่ก็มันมีเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าผมไม่ซีเรียสผมมีแค่นี้เดี๋ยวผมก็สร้าง โรงวัวตรงนี้อีกนะครับ ก็ใหญ่พอสมควร ครับก็ เดี๋ยวค่อยดูต่อนะ ครับ ประมาณนี้นะครับนี่ครับความสุขเล็กๆน้อยๆครับดูแล เนี่ยครับ เดี๋ยวเพราะว่าปลูกหน้าแล้งครับต้องให้น้ำครับน้ำผมก็มีไม่มากครับแต่ว่าเราจะเหมือนหญ้าสนามกอล์ฟอะครับก็จะทำประมาณทรงๆนั้นนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับถ้าเดี๋ยวโตหรือไม่โตยังไงก็มาดูคลิปต่อไป